ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเมนูอาหารจานอร่อยใส่ใจสุขภาพจากครัวปันสุขครับวันนี้จะมาแนะนำ วิธีทำง่ายๆนะครับปลาผัดฉ่านะครับ เป็นปลาอะไรก็ได้นะครับเครื่องผัดฉ่าก็มีพริกกระเทียมนะครับ ปลาทอดกระชายฝอย ชีฟ้าแดงไทยอ่อน แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำมันหอยโหระพาครับเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มแรกเราผัด พริกกระเทียมให้หอมก่อนเลยครับ ตามด้วยเนื้อปลานะครับ กระชายฝอยครับ ซอสปรุงรสน้ำมันหอยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงพริกไทยอ่อน สุดท้ายตามด้วยโหระพานะครับ ครับเสร็จแล้วครับ ปลาทอดผัดฉ่านะครับเมนูอาหารจานอร่อยใส่ใจสุขภาพจากครัวปันสุขครับ